ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาตรวจแปลงนานะครับ หลังจากที่เราได้ทำการฉีดนะครับ สารกำจัดวัชพืชนะครับ ชื่อทางเคมีเขาก็คือ MCPA นะครับ MCPA นะครับ ในอัตรานะครับ 125 ซีซี ต่อน้ำ 20 ถึง 25 ลิตรนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการฉีดนะครับ สารกำจัดวัชพืชนะครับ ชื่อทางเคมีเขาก็คือ MCPA นะครับ อัตรา 125 ซีซี นะครับ ต่อน้ำ 20 ถึง 25 ลิตรนะครับ พี่น้องครับนี่นะครับ ก็คือเป็นอัตราที่เขาแนะนำนะครับ จากการที่สังเกตดูนะครับนี่พี่น้องเห็นไหมครับนี่นะครับหญ้านะครับ หญ้าเขาที่เริ่มมีสีเหลือง สีน้ำตาลพี่น้องก็คือมันเริ่มตายนะพี่น้องครับนี่นะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าจากที่นะครับต้นหญ้าสีเขียวๆเนี่ย ตอนนี้มันเป็นสีน้ำตาลนะครับ พี่น้องนะครับนี่ ก็คือหญ้าเริ่มตายแล้วพี่น้องนะครับ ประมาณ 7 วันเนี่ยพี่น้องเห็นนะครับ <coughs> ความชัดเจนนะครับหญ้าเริ่มตายแล้วพี่น้องนะครับ สำหรับที่มองไปในบริเวณที่นะครับ ที่เป็นกลุ่มเนี่ยพี่น้อง อันนี้คือเขาเรียกว่าหญ้ามันออกดอกแล้วพี่น้องนะครับ ก็คือฉีดช้าไปพี่น้องนะครับ ตอนแรกคิดว่าเราฉีดคุมเลนแล้วหญ้ามันบ่ค่อยมี แต่ว่าส่วนที่เรามองเหลียวไปเห็นนะพี่น้องนะครับนี่มันนะครับ มันขึ้นมาที่หลังนะครับ ผมก็เลยนะครับ ก็เลยมาฉีดช้าไปหน่อยพี่น้องนะฉีดตอนเขาอายุนะครับ2 เดือนพี่น้องครับนี่นะครับฉีดตอนเขาอายุ2 เดือน ซึ่งมันช้าไปนะครับ พี่น้องก็ต้องลงตรวจแปลงบ่อยๆพี่น้องถ้าเกิดมีก็นะครับ การฉีดนะครับฉีดยาฆ่าเนี่ยมันก็บ่ควรเกิน1 เดือนพี่น้องนะครับ หรือพี่น้องที่ฉีดนะครับยาคุมเลนแล้วนะพี่น้องนะครับ หลังจากที่เฮานะครับก่อนที่เฮาที่เอาน้ำเข้าพี่น้องเข้าข้าว2 อาทิตย์เนี่ยแม่พี่น้องเข้า2 อาทิตย์เนี่ยก่อนเฮาเอาน้ำเข้า ถ้าเกิดพี่น้องบ่แน่ใจว่ามันสิมีหญ้ามีหญ้านะครับ พี่น้องก็ให้พี่น้องฉีดยาก่อนพี่น้องนะครับ2 อาทิตย์เนี่ยฉีดยาก่อนนะครับฉีดยาเสร็จสัก3 มื้อก็เอาน้ำเข้าพี่น้องเอาน้ำเข้านะครับ อีกสักอาทิตย์หนึ่งให้เขามันฟื้นตัวก็ค่อยเอาปุ๋ยมาใส่มันก็สิพอดีพี่น้องนะครับ มันก็สิพอดีอันนี้ผมคิดว่ามันบ่มีหญ้าพี่น้องนะครับ มันเหลียวบ่เห็น ก็เลยนะครับ ช่วงหลังนะครับ ช่วงหลังก็เลยเอายามาฉีดพี่น้องนะครับ แต่ว่าจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือว่านะครับ ไปเอายา เอามิกพี่น้อง เอามิกเป็นยาซองมาฉีดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นหนวดปลาดุกนะพี่น้องนี่เอิ้นหนวดปลาดุกนะครับ หรือหญ้าไข่เขียดนี่ ถ้าเกิดมันออกดอกเป็นต้นใหญ่แล้วนี่มันสิบ่ค่อยตายพี่น้องนะครับ เอามิกนะครับ นะครับ ถ้าเกิดเป็นหญ้าอ่อนๆนะพี่น้อง หรือพวกนะครับ ผักแว่นนะครับ ผักบุ้งนะพี่น้อง เอามิกนี่ตายพี่น้องนะครับ ตายนะครับ หรือให้หญ้าบ่เกิน 1 เดือนน่ะ คือถ้าเกิดหญ้ามันออกดอกแล้วเนี่ย มันค่อนข้างสิบ่ตายพี่น้องนะครับ เลยต้องเปลี่ยนยาพี่น้องนะครับ เปลี่ยนยาเป็น MCPA นะครับ MCPA แต่ MCPA นี่นะครับ หญ้ากระดูกไก่หรือหญ้าแดงพี่น้อง มันก็สิบ่ตายได้พี่น้อง มันต้องเป็นยาอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นยาแฮงนะพี่น้อง ถ้าเกิดผู้ใดอยากจะฉีดนะครับ ฉีดไอ้หญ้าแดงหรือหญ้ากระดูกไก่นะพี่น้องครับนี่นะครับ กระดูกไก่นะครับ มันจะมียาอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ซึ่งเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ ถ้าเกิดมันใหญ่แล้วเนี่ย มันค่อนข้างที่กำจัดยากพี่น้องครับนี่ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่นะครับ จะฉีดยาเข้าหนึ่งนะครับ พี่น้องคุมเลนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าพี่น้องบ่แน่ใจว่านะครับ หญ้าในแปลงนาน้อยหรือหลาย พี่น้องตรวจเบิ่งแปลงนะครับ พี่น้อง ตรวจเบิ่งแปลงแล้วสัก 2 อาทิตย์ก่อนพี่น้องที่จะเอาน้ำเข้าแปลงนานะครับ ให้พี่น้องทำการฉีดยาอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ฉีดฆ่าอีกรอบหนึ่งนะครับ ฉีดฆ่าเสร็จแล้วก็ประมาณสัก 3 มื้อ เอาน้ำเข้าแล้วก็สักเดือนหนึ่งพี่น้องก็ค่อยๆใส่ปุ๋ยนะครับ สำหรับข้าวนาปีพี่น้องนะครับ ส่วนมากข้าวนาปังนี่สิบ่นิยมฉีดยาหลายปานใดพี่น้อง เพราะว่าเวลามันสั้นนะครับ พี่น้องก็จะฉีดคุมเลนแล้วก็นะครับ ก็ฉีดแล้วเลยนะพี่น้องนะครับ เพราะว่าอายุมันสั้น แล้วก็ข้าวนะครับ การคุมเลนในช่วงทำข้าวนาปังช่วงเดือนธันวาเนี่ย มันบ่ค่อยมีฝนพี่น้อง เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของการใช้นะครับ ยาคุมเลนมันนะครับ มันก็เลยมีประสิทธิภาพหลายกว่าช่วงเฮาเฮ็ดข้าวนาปี ซึ่งเป็นช่วงฤดูฝนพี่น้อง ฝนก็สิตก ฉีดคุมเลนแล้วฝนตกนะพี่น้อง ปัญหามันก็เลยเฮ็ดให้ประสิทธิภาพการนะครับ การใช้ยาคุมเลนเนี่ย มันก็เลยบ่ดีเท่าที่ควรพี่น้องนะครับ ก็เลยเกิดหญ้าขึ้นในแปลงนาเฮาเนี่ยพี่น้องนะครับนี่นะครับ พอมาฉีดตอนข้าวใหญ่แล้วเนี่ย มาพี่น้องนี่นะครับ มันก็เลย นะครับ เฮ็ดให้ข้าวมันเนี่ยมาพี่น้องนี่เห็นบ่ครับนี่นะครับ ถ้าเกิดเฮาใส่ยาแฮงๆ นี่ หรือว่าพี่น้องเฮาบางคนนี่ ผสมเกินความ ผสมหลายโพดนะพี่น้องนะครับ เขาจะมีคำแนะนำของนะครับ ของยาแต่ละชนิดพี่น้องก็อ่านฉลากพี่น้องนะครับ อ่านฉลากอัตราการใช้นะพี่น้อง เช่นเนี่ย ถ้าเกิดจะเป็น MCPA เนี่ย เขาแนะนำอยู่ที่นะครับ 125 ซีซีนะพี่น้องนะครับ ต่อน้ำ 20 ถึง 25 ลิตรนะครับ บางคนเนี่ยผสมหลายโพดพี่น้อง เขาเอิ้นว่านะครับ ผสมยามันเข้มข้นโพดนะพี่น้องนะครับ เฮ็ดให้นะครับ ข้าวมันเหลือง นี่บ่พี่น้อง ขนาดผสมนะครับ บ่ค่อยหนักปานใดพี่น้อง นี่บ่ครับ นี่พี่น้องนี่นะครับ ใบข้าวที่ถูกยามันยังมีใบสีเหลืองเลยนะครับ ใบสีเหลืองเสร็จแล้วมันก็สินะครับ สิเป็นเชื้อราเด้พี่น้องที่นี่นะครับ นี่นะครับ สิเป็นเชื้อรานะครับ มาดูแปลงข้างเคียงบ่พี่น้องครับนี่ ผมก็เลยบ่รู้ว่าเพิ่นใช้ยาตัวใดพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งแล้วนี่เห็นบ่พี่น้องนี่กระทบกระเทือนนะครับ กับข้าวแน่นอนพี่น้องเห็นบ่ครับนี่พี่น้อง ข้าวนี่เหลืองเลยพี่น้องครับนี่เห็นบ่ครับนี่นะครับ ถ้าเกิดผสมแฮงๆ นี่พี่น้องนี่นะครับ ข้าวมีโอกาสตายเลยพี่น้องครับนี่นะครับนี่ แต่ว่ามันนะครับเนี่ย มันก็เดี๋ยวรอช่วงที่นะครับ เอาน้ำเข้าพี่น้อง แล้วก็เอาปุ๋ยมาเสริมนะครับ นะครับ มันอาจจะแตกใบขึ้นได้ไหมล่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดให้ข้าวมันชะงักพี่น้องบ่ครับนี่ บางคนที่มีหญ้าหลายๆ เนี่ย เพิ่นใช้วิธีการตัดใบก็มีพี่น้องนะครับ สำหรับข้าวนาปีเนี่ย มันก็เฮ็ดได้อยู่พี่น้องนะครับ แต่ว่าเขตทางบ้านผมเนี่ยพี่น้องนะครับ นี่บ่ค่อยนิยมตัดใบพี่น้องนะครับ ตัดใบเขาจะนิยมตัดช่วงที่นะครับ ก่อนข้าวมันสิตั้งท้องเดือนกันยายนเนี่ยพี่น้อง เขาสิ ถ้าเกิดใบมันงามโพด ใบมันอัวเนี่ยพี่น้อง เขาก็สิตัดอยู่นะครับ นะครับ แต่ว่าตัดแบบว่ามันมีหญ้าหลายๆ แล้วตัดนี่บ่ค่อยนิยมพี่น้อง นิยมฉีดนี่บ่พี่น้องบ่ครับนี่ เดี๋ยวไปเฮารู้เลยว่านี่ การใช้ยานี่ เพิ่นวางยาแฮงพี่น้องบ่ครับนี่ เนี่ย มันก็ดีอยู่พี่น้อง ข้อดีคือหญ้ามันตาย มันตายเร็วพี่น้องนี่ เกลี้ยงเลยพี่น้อง แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือเนี่ยบ่พี่น้องนี่ นะพี่น้องนะครับ ข้าวที่ถูกยาไปนำเนี่ยพี่น้องนะครับ ถืกทั้งหญ้าทั้งข้าวนี่พี่น้อง ข้าวก็สิตายนำพี่น้องครับนี่ แต่ว่าส่ำนี้มันบ่เป็นหยังนะพี่น้องนะ มันก็สิขึ้นคือเก่าแล้วครับนี่นะครับ แต่ว่าสำหรับนะครับ บางแปลงที่ผมไปเห็นมาเนี่ยพี่น้องเพิ่นนะครับเพิ่นใส่อัตรา ยาเนี่ยแห้งแห้งเนี่ยพี่น้องก็คือเพิ่นให้ผสม100ซีซีอาจจะผสม200ใส่พี่น้องนะครับ ย่านหญ้ามันสิบ่ตาย นะครับก็เลยเฮ็ดให้มันเกินความ นะครับเกินจากอัตราที่เขากำหนดได้พี่น้องเห็นบ่ครับนี่เวลามันโดน หญ้ามันก็ตายอยู่พี่น้องนะครับ แต่เขามันก็เนี่ยบ่พี่น้องครับนี่ใบเหลือง เนี่ยใหม่เลยพี่น้องครับนี่นะครับแสดงว่าเพิ่นใส่ยาแห้งนะครับ มันก็จะมียาที่ใส่อยู่หลายชนิดหลายพี่น้องนะครับ 2CD นะครับหรือบวกกับบิวทาคอนะครับหรือจะเป็นเนี่ยพี่น้องที่ผมใส่ก็คือเนี่ย เป็น MCPA พี่น้องผม ต้องการกำจัดก็คือหนวดปลาดุกพี่น้องครับเนี่ย หรือว่าหญ้าไข่เขียดเป็นหลักพี่น้องครับเนี่ยนะครับ หนวดปลาดุกหรือหญ้าไข่เขียดเป็นหลัก นะครับก็เลยใส่ตัวนี้พี่น้อง นะครับเห็นป่ะพี่น้องนี่นะครับนี่คือ อันนี้คือ หนวดปลาดุกที่เขายังไม่ได้ออกดอกพี่น้องเห็นป่ะครับนี่ตายพี่น้องนี่นะครับ บางคนไปใส่ยาอีกชนิดนึงแต่ว่ามันหญ้ามัน นะครับมันคือบ่ตายแต่พี่น้องเราต้องเบิ่งว่าเช่นเนี่ย นะครับถ้าเกิดเป็นเอามิกนี่นะครับเป็นยาซอง นะครับถ้าเกิดเป็นหญ้าเสียพี่น้องนี่หญ้าอ่อนๆที่ยังพันออกดอกเนี่ยพี่น้องนี่ต้นนี้น้อยอ่อนๆนี่ตายพี่น้องนะครับแต่พอมันเป็นต้นใหญ่แล้วแบบนี้พี่น้องเป็น นะครับ บ่ตายพี่น้องเราก็เลยต้องเปลี่ยน ยาพี่น้องนะครับต้องเปลี่ยนยา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ ก็เลยต้อง ใช้นะครับยากำจัดวัชพืชให้ถูกกับ ชนิดของวัชพืชนะครับ ให้ถูกกับ อายุของต้นพืชเนี่ยพี่น้องไปดูเลยนะครับฉลากที่เพิ่น แนะนำเนี่ยพี่น้องนะครับ แนะนำในการใช้เนี่ยพี่น้องถ้าเกิดเป็น MCPA เนี่ยเขาเขียนไว้ข้างขวดเนี่ยเขาบอกว่า นะครับให้ใช้หลังวัชพืช หลังจากที่หว่านข้าวแล้ว7วันเนี่ยพี่น้องเห็นป่ะพี่น้องนะ ช่วง7มื้อเนี่ยหญ้าวัชพืชมันจะเป็นหญ้าอ่อนพี่น้องเพราะฉะนั้น การใช้อัตรา นะครับผสมยาในการฉีด125 ซีซีต่อน้ำ20ถึง25 ลิตรเนี่ย มันก็เลยได้ประสิทธิภาพสูงหญ้ามันก็เลยตายพี่น้อง ที่นี่พวกเขาเนี่ยนะครับมาฉีดตอน เนี่ยเห็นป่ะพี่น้องเนี่ยเขาอายุ2 เดือนเนี่ยพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดให้นะครับ ประสิทธิภาพการใช้ยา นะครับ มันหน่อยลงพี่น้องนะครับนี่นะครับถ้าเกิดเขาเฮ็ดตาม คำแนะนำของนะครับฉลากยานะพี่น้องมันก็จะเกิดประโยชน์ สูงสุดนะครับบ่ต้องใส่ยาหลายนะพี่น้องนะครับนี่พอเขามาฉีดตอน เขามันใหญ่แล้วมาพี่น้องครับนี่ย่านบ่ตายก็เลยผสมยาแห้ง หรือว่าไปใส่ยาแห้งๆนะพี่น้องมาครับนี่ เนี่ยพี่น้อง เนี่ย ข้าวมันยอบนี่พี่น้องบ่ครับนี่ เหลืองเลยพี่น้องเอ้ยนี่เหลืองนะครับ แต่ว่าสำหรับข้าวนาปีก็บ่ค่อยซีเรียสดอกพี่น้อง เพราะว่ามันมีเวลาโดนนะครับ พี่น้องนะครับ สิงหาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวฝนตกลงมาแน่นะครับ แล้วก็เอาปุ๋ยมาโปรยๆนะพี่น้อง เดือนกันยาฝนก็ตกชุก เอาปุ๋ยมาใส่นะพี่น้องนะครับ เนี่ยมันก็ฟื้นคืนคือเก่านะพี่น้อง เพราะว่าเวลาในการทำนาปีมันโดนพี่น้องนะครับ นี่เขาจะนับเดือนกันยาเนี่ยเป็นช่วงข้าวนะครับ ตั้งท้องพี่น้องนะครับ กันยายนนะข้าวตั้งท้องนะครับ แล้วก็เดือนตุลาคมเนี่ยข้าวออกรวงนะครับ ข้าวออกรวงนะครับ เพราะฉะนั้นสิงหาเนี่ยเป็นช่วงนะครับ เตรียมตัวพี่น้องครับนี่ พี่น้องที่ฉีดยานะครับ กำจัดวัชพืชนะครับ ก็เฮ็ดช่วงนี้แหละพี่น้องนะครับนี่นะครับ แล้วก็นะครับ พอฝนตกพายุเข้านะพี่น้อง มันจะมีร่องฝนนะครับ ความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะพี่น้อง มันก็สิดันลงมา ช่วงเดือนกันยายน เฮ็ดให้ฝนตกในนะครับ ในเขตภาคเหนือและภาคอีสานนะพี่น้องนะครับ เนี่ยนะครับ ช่วงนั้นก็จะมีน้ำเต็มไฮ่เต็มนา แล้วก็เอาปุ๋ยมานะครับ มาผิวๆก็ได้พี่น้อง ผู้ใดมักยูเรียก็เอาผิวๆบางๆ สัก 10 กิโลกรัมต่อไร่ หรือ 15 ก็ได้พี่น้องครับนี่นะครับ เบิ่งเอาว่านาเจ้าของเป็นนาแบบใดพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเป็นนางามก็ใส่บางๆพี่น้อง 10 กิโลกรัมต่อไร่ คันนาที่บ่งามเปลืองปุ๋ยแน่ก็สัก 15 นะครับ กิโลกรัมต่อไร่พี่น้อง สอบหนึ่ง ถ้าเกิดว่านางามๆก็ใส่สอบหนึ่งนี่ ใส่ 5 ไร่นะครับ ถ้าเกิดนาบ่ค่อยงาม นาบ่ค่อยงามนะพี่น้องนะครับ ก็ใส่สักสอบหนึ่งสัก 3 ไร่นะพี่น้องนะครับ นะครับ เนี่ยพี่น้องบ่ครับเนี่ย พอเข้าเดือนนะครับ กันยาปุ๊บฝนตกเร่งได้พี่น้องที่นี่นะครับ พอมีน้ำแล้วก็เนี่ย ข้าวมันจะเริ่มกลม เริ่มสวยเพิ่นเดินนะครับ สวยนะครับ ก็คือเขาก็จะเปรียบเทียบคล้ายๆนะครับ กระสวยเด้อพี่น้อง กระสวยที่ใส่ตำหูกเด้อพี่น้อง ที่เป็นสวยๆกันนะ เป็นกลมๆเนี่ยพี่น้องนะครับ เนี่ยก็เรียกว่าข้าวกำลังจะตั้งท้อง เขาก็สิทำการเอาปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยรับรวงมาใส่พี่น้อง ปุ๋ยรับรวงในความหมายก็คือว่าเป็นช่วงที่ข้าวนะครับ ข้าวมันต้องการไอ้ธาตุโตสุดท้ายนะพี่น้อง ก็คือโตเค ก็คือโพแทสเซียมนะพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นบ้านเฮาก็นิยมใส่ปุ๋ยรับรวงจะเป็นสูตร 15 15 15 นะครับ แต่ของผมนี่ผมนะครับ ผมใส่สูตร 15 5 25 พี่น้องนะครับ ผมใส่มาหลายปีแล้ว รู้สึกว่ามันได้ผลดีก็เลยนะครับ ก็เลยใส่สูตรนี้พี่น้องนะครับ ใส่ก่อนข้าวออกรวงนะครับ 30 วันนะพี่น้องครับนี่นะครับ เพราะว่าหลังจากที่ข้าวออกรวงแล้วปุ๊บเนี่ยพี่น้องบ่ครับนี่นะครับ ความต้องการธาตุอาหารเขาก็ที่ หน่อยลงนี่พี่น้องนะครับ หลังจากออกรวงเสร็จปุ๊บนะครับนับไปอีก15วันนี่เขาก็ รดน้ำออกจากแปลงนาเลยพี่น้องเพราะว่าความต้องการน้ำ นะครับ ของเขานี่มัน หน่อยแล้วนะพี่น้องเพราะว่า ไปดูรวงข้าวหลังจากที่ข้าวออกรวงแล้ว15วันเนี่ยข้าวมันที่เริ่มเหลืองได้พี่น้องมันจะเริ่มเหลืองแล้ว นะครับข้าวมันจะเริ่มเหลืองจากปลายรวงนะครับ ไปโคนรวงพี่น้องนะครับ หลังจากที่รดน้ำออกจากแปลงนาแล้วนะครับ15วันนะครับ พี่น้อง กลับไปดูบริเวณโคนเนี่ยโคนของรวง ถ้ามันมีสีเขียว2-3เม็ดนะพี่น้องเขาเรียกว่าระยะพับพึ่งเป็นช่วงที่ข้าว นะครับ ข้าวเหมาะสมนะครับ เหมาะสมที่จะ เกี่ยวข้าวแล้วนะพี่น้องนะครับระยะพับพึ่งเพราะว่า มันเป็นช่วงที่ข้าวมันแก่ เต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็อัตราถ้าเกิดเฮาลดเฮาใส่ นะครับเฮาใส่รถเกี่ยวเนี่ยนะครับ อัตราการให้การ ร่วงหล่นของเมล็ดข้าวมันก็สิน้อยลงนะพี่น้องนะครับ มันก็สิน้อยลงนะครับ พี่น้องก็เกี่ยวเลยพี่น้องหลังจากที่รดน้ำจากแปลงนาแล้วประมาณสัก10 ถึง 15วันนี่ครับเกี่ยวเลย นะครับ เกี่ยวเลยนะครับ เมื่อเขานำข้าวไปตากนะพี่น้องข้าวมันก็สิ เป็นเม็ดดีนะพี่น้องนะครับ เป็นเม็ดดี หรือพี่น้องที่เอาไปขายสดร้านรับซื้อน้ำหนักก็สิดีพี่น้องครับนี่ ถ้าพี่น้องเกี่ยวหลังจากนั้น ไปแล้วนะครับ พี่น้องนะครับข้าวมันก็สิแก่ มากนะพี่น้องเวลาเอารถเกี่ยวมันก็มีโอกาสที่ จะร่วงหล่นนะครับ พี่น้องนะครับร่วงหล่น นะครับ จะมีอัตราการสูญเสียนะครับพี่น้องก็ลองเบิ่งนะครับว่า นะครับที่ นะครับ สิเกี่ยวช่วงเวลาใดเดี๋ยวรถเกี่ยวผมสิมาเบิ่งให้ดอกพี่น้องนะครับนี่รถเกี่ยวซุมื้อนี้นะครับ เขาก็สิไปเบิ่งว่าผู้ใดเป็นลูกค้านะครับ เขาก็สิจัดแผนในการเกี่ยวข้าวเช่น เขาก็สิเกี่ยวเดี๋ยวละพี่น้องนะครับน่าน59ก้อนนี่แหละพี่น้องเสร็จแล้วไปเกี่ยวมะลิ นะครับเสร็จแล้วก็จังค่อยไปลงเกี่ยวข้าวเหนียวกข6ตอนสุดท้ายอาจจะเป็นข้าวกข27เป็นข้าว เจ้านะพี่น้อง นะครับ เป็นพันธุ์เก่าดั้งเดิมนะพี่น้องนะครับกข27นะครับ ซึ่ง จะเกี่ยวประมาณต้นเดือนธันวาคมหมดแหละพี่น้องมันจะแก่ซ่าเนี่ยพี่น้องนะครับ อาจจะเกี่ยวหลังกข6นะครับ พี่น้องก็เลยมาคุยพี่น้องฟังเรื่องการใช้ สารเคมีอะไรพี่น้องครับนี่นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ ควรฉีดนะครับ พี่น้องนะครับ คุมเลี้ยนเสร็จแล้วเนี่ยคัน ตรวจเบิ้งแปลงนาแล้วคันมัน มีหญ้านะพี่น้อง ช่วง2 อาทิตย์เนี่ยก่อนเอาน้ำเข้าเนี่ยพี่น้อง พี่น้องก็ให้ทีมงานมานะครับ มาฉีดยาฆ่า ในแปลงนาอีกสักรอบหนึ่งพี่น้องสัก3 มื้อก็เอาน้ำเข้าแปลงนา จากนั้นแล้วก็นะครับ ให้เขามัน ให้รากมันเดินจักหน่อยนึงพี่น้องสักนะครับสักอาทิตย์นึงพี่น้องก็เอาปุ๋ยมาผิวๆพี่น้องครับนี่นะครับ นี่คือเป็นนะครับแนวทางการทำนาผมพี่น้องครับนี่นะครับ เพราะฉะนั้นทำนา นะครับเราก็ต้องศึกษาพี่น้องนะครับนี่นะครับ ศึกษาบ่มีไผฮู้จากนาเฮานะครับดี ส่ำเจ้าของนาเลยพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้น นะครับเฮาเป็นเจ้าของนาเฮาต้องรู้จักนาเฮาพี่น้องนะครับ ว่านาเฮาเป็นนาแบบใดพี่น้องนะครับนี่นะครับนาแบบใด เฮาเบิ่งของผู้อื่นนะครับเพิ่นเฮ็ดดี นะครับเอาแนวทางเพิ่นมาเฮ็ดอาจจะบ่ดีก็ได้พี่น้องนะครับอาจจะบ่ดีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น นะครับเลือกแนวทาง นะครับการทำนาให้ นะครับให้ดีที่สุดก็คือ นะครับให้เฮานี่แหละเป็นคน วางแผนการทำพี่น้องนะครับนี่นะครับ พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องคุณครับ